โอ้ มาที่ใหม่ใต้สะพานเหมือนกัน แต่คนละที่มาแล้ว บะกั้มบะกั้มมาหม้อ บะกั้มมาเห็นแล้ว กระแดะพูดภาษาเหนือ <laughs> เออดูดิ ฝนตกมันตกหนักด้วยเนี่ยถ้าตกอ่ะ โอ้เป็นก้อนๆเป็นชั้นๆเลย โอ้น่ากลัวนะมองงี้น่ากลัวนะ เมฆมันจะหล่นมาทับไหมเนี่ย นู่นอยู่นู่นอีกคนวันนี้มาสามคน มามาแมงกะไซ นี่ซุปเปอร์คับ มองไม่เห็นเลยน่ะ ทำไมตัวดำจัง อ๋อมันอยู่ในที่มืด <laughs> เดี๋ยวดูแห่แห่คู่ใจ โอ้มาที่มืดเลย มืดเต๋อเลย นี่แห่คู่ใจ อืม ต้องถ่ายที่สว่าง มาสนุกสนานกันเฮฮาปาร์ตี้ ตามภาษา
เอาไหม ไม่เอาไหม
หาทำเรื่อยเปื่อยไป จะได้ดูได้ชมกัน ว่าเออการหากิน มากันแบบนี้เอามาแล้ว บนไลฟ์ <laughs> โอ้โหเนี่ย น้ำขึ้นแล้วไม่ทันแล้ว แต่เนี่ยตอนตอนเหวี่ยงตอนน้ำลงเนี่ย ดูเนี่ยเต็มเลย
ไป
นี่ยังไม่ได้ปลดเลยเนี่ย เนี่ยมีตัวสวยๆหลายตัวนะเนี่ย เนี่ยโอ้นี่ปลากระบอก กระบอกตัวนี้ใหญ่หน่อย เออ ทำแดดเดียวซะเลย เนี่ยทอดทอดแล้วเอาไปต้มส้มนะโอ้เจ๋วเลย ปลากระบอกนะไอ้นี่ก็ทำได้นะ ทอดแล้วต้มส้มหรือทอดแล้วแกงส้มเนี่ยอร่อยเนี่ยปลาเนี่ย เนื้อแน่นดิ
นี่ทอดให้กรอบแล้วก็ผัดพริกแกง
เออทอดให้กรอบแล้วก็ ผัดพริกแกง
พริกแกงมั่งทอดน้ำทอดน้ำปลามั่ง
ผัด เออทอดน้ำปลามั่ง ผัดพริกแกงเสร็จก็โรยใบมะกรูดซอยลงไปโอ้สุดยอดเลย
ลงแล้ว อาหารบ้านเรา
ฝนตกแล้วด้วย
อาหารบ้านเรา
อืม
มีกินเยอะแยะ
อาหารคนรวย
คนรวยไม่มีโอกาสอย่างนี้
รวยหนี้รวยสินไงเลยต้องมากินแบบนี้ <laughs> นี่จะกลับยังไงเนี่ยโอ้มาแล้ว <laughs> ตกแล้วด้วย ดูดิโอ้โห เอาแล้วฝนลงแล้วเป็นเรื่องแล้ว ฝนตกแล้ว เมื่อวานนี้ก็ตากฝน วันนี้มาตากฝนกันอีกแล้ว โอ้ตกเยอะด้วย
นี่ห้าโมง
ทางนู้นฟ้าเปิดโล่งเลยนะ แต่ทางนี้ฝนตก
ครับหมดหมดแห่กันครับตัวก็ใหญ่ครับ
อะไรบนทำไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วทำคนเดียว
ทำคนเดียวด้วยไหนดูดิโอ้โห
ทำคน โอ้เอานี้อีก
ดูดิ กำมัง <laughs> นี่นี่นี่เกือบเต็มเกือบเต็มกล่อง
ในตะคัดอีกสี่ห้าตัวอีกโอ้โห
ดู ดูดูดูกล่องเนี่ยสูงไหมนี่เกือบเต็มกล่องเนี่ย อ้าว
นี่อีกที
ในตะในตะคัด
ในตะคัดอีก
ในตะคัดก็ติดเนี่ยยังไม่ได้ปลดเลยเนี่ย
โอ้โห นี่ปลดไปมั่งแล้วนะเนี่ย
เนี่ยวางทรงเดชเนี่ยไหมเนี่ยยังติดเลย ไหนดูดิผลงานโอ้โห เป็นพวงเลย ไหนกระจาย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  โอ้ อ้าวลงไปดิ้นน้องแดงน้องแดงแล้ว นะบอส วันนี้มาสามหน่วย ไหนดูดิ พอปลดหมดแล้วไหนดูในกระป๋องดิ
ยังไม่หมด
ไหนดูในกระชังเลย โอ้โหเกือบเต็ม เกือบเต็มกระชัง เยอะเดี๋ยวตัวสวยๆ ไหนดูของของผมมั่ง นี่ หน่อยเดียว <laughs> ก็เอาไม่เยอะ เมื่อวานเอาไปเยอะแล้ว
พี่เน่งปลาที่
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปทำแย่เลยเนี่ยทำคนเดียว
ปลาที่ ไม่ปลาปลาพี่เน่งชอบไม่ใช่เหรอ ที่บอก
ตายยัง ถ้ายังไม่ตายก็ปล่อยไปฮะ
ผมเสร็จแล้วล่ะ เงือบเงียบนะ
เอาแต่กลับมานี่ โอ้โหยังไม่ตายเลยโยนลงน้ำไป เนี่ยเอาไปปล่อยไปเถอะยังไม่ตายเลย ต้มหวานอร่อยนะปลานั่นน่ะ
เล็ก
อย่าบอกอย่าบอกนะเริ่มเริ่มคัดทิ้งแล้วอ่ะ
ว่ามันเล็กอยู่ไหมอย่างเงี้ย
เออเริ่มเริ่มจะเอาออกมั่งแล้ว
อย่างเงี้ย ทำไม่ไหว
<laughs> ทำไม่ไหว เยอะจัด ของผมก็ต้องคัดเอาตัว ที่มันสวยๆหน่อยอ่ะ ไม่งั้นก็ทำไม่ไหวเหมือนกันทำคนเดียว
เปิดไฟให้เราอีก
ใต้ใต้สะพานเขาก็เปิดไฟนะอ้าวดับไปแล้ว
น่าพูดไปแล้ว
ไอ้นี่มันมันไฟตามไอ้นี่ถ้ามันมีแสงข้างบนมันจะนั่น
อ๋อ
มัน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 คู่ไฟทางหลวง
อัตโน เขาเรียกไฟอัตโนมัติ
ไฟทางหลวง
อืม ก็หากินกันไป ยุคโควิด
แต่บ้านหัวกู
เออยุคนี้กินอะไรได้ก็ต้องหากินกันแหละ
เนี่ยทีเดียวแม่ง
โอโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิป การหาปลาของพวกคนมีตังค์หรือพวกรวยอ่ะรวยหนี้รวยสิน <laughs> โอเค คลิปนี้ <laughs> จบแต่เพียงเท่านี้
เฮ้ยผมไม่เอาแล้ว
ขอขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ไอ้ตัวดำๆนี่มันยังไงเนี่ยจะเอาอีกรอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งพอพอคอมพิวเตอร์
<laughs> เออโอโอเค โอเค เดี๋ยวต้องรอฝนหายแล้วค่อยกลับบ้านเนี่ยกลับบ้านไม่ได้ตอนนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ